เดี๋ยวน้องมาถ่ายรูปด้วยแถวเลยทีละคน ทีละคน
ถ่ายตรงไหนล่ะ ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน ถ่ายประตูออกถ่ายถ่ายประตูออกใช่ไหม ถ่ายตรงประตูออกจะไปด่วน ไปถ่ายตรงประตูออก ถ่ายตรงประตูออกถ่ายตรงประตูออกตรงไหนวะ ถ่ายตรงประตูออก คุณนิวครับถ่ายตรงประตูออกใช่ไหม คุณนิวครับถ่ายตรงประตูออกใช่ไหม มาดูก่อนดูก่อนบอกคุณนิวบอกดูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มา ต่อแถวต่อแถวมาถ่ายตรงนี้นะมาถ่ายแถวตรงนี้ มาถ่ายแถวนี้ มาถ่ายตรงนี้อ้าวโหปากแถวเขารอตรงนี้เนี่ย มารอแล้วมารอแล้วตอนนี้มารอแล้วมารอถ่ายกับน้องต้นข้าวแล้วตอนนี้ ต่อแถวครับโอ้มีระเบียบดีวันดีระเบียบครับตอนนี้ เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยต่อแถวอย่างนี้เยี่ยมมากเลย เออได้ถ่ายเร็วหน่อย นะ ถ้าไปแบบมั่วๆนี่ไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีสวยมากเลย
คนมาช่องย่าจันหอมหน่อยสิจ๊ะ
ดูนะครับดูดูหน่อยว่านี่เนี่ยเรียบร้อยดี
มาแล้วนะคะเดินมาแล้วแม่เตรียมกล้องกันเลย
อ่า อย่างนี้แหละถูกต้องเลยระเบียบระเบียบดี
เตรียมกล้องเลยนะคะ
อ่าเต็มกล้องเลยเต็มกล้องเลยเฮ้ยเราไม่มีไฟนะไฟแบบว่าส่งไฟเนาะ
ไม่มีย่า
เออ
เอาของหนูมา
เออไฟส่งแสงมีแฟลชถ้ามีถ้ามีไฟสว่างนะก็จะก็ดีหน้าตาจะได้
ต้องไปให้พี่เขาหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหามือถือ หา
เดี๋ยวลูกน่าจะสว่างอยู่นะ น่าจะสว่าง
ให้มันมีแฟลชก็น่าจะไม่ดำไง ต้องหา
นะคะคิวยาวถึงโน่นนะคะ
ยาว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 โอ้โหเฮ้ยยาวไหม ไฟเราไม่เอาไฟเรามันไม่สว่างเท่าไหร่
ไม่ได้เอามานะคะย่าไม่ได้เอามา
ไฟไม่สว่างไฟแฟลชต้องหาสว่างสว่าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ออกค่ะถ่ายรูปอยู่นานค่ะจ้า ถ่ายรูปดูคิวสิคะ
อ่ามามามา
ยังไม่ได้ไปกราบท่านเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้นข้าวไปแล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาถ่าย
ไม่รู้เนี่ยเราก็อยู่ข้างในเนาะ อ้าวต่อ
คนแรกค่ะ
รายการแรก
คิวเดียวเด้อ
รายการแรกวะเนี่ย ต้องมีแฟลชนะมีต้องมีไฟสว่างนะ
ก่อนเยอะแยะไปหมด หักแทนเลยพี่ เอา
เลยเปล่า
ตามไป ผมละเมื่อยเลยไม่มีขาตั้งนะจบกันเลยชีวิต แค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
ผมไปนู่นไป
ทุกคนรอรอก่อนเด้อน้องกำลังจะออกมา
ไหน คนละคนเข้ามา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดกล้องมาเลยค่ะเปิดกล้องเลยค่ะ
มี background โอเคผมผมได้มุมข้างนะ
ต่อแถวเลยนะคะ
แถวเราเนี่ยเราก็รู้ออก
ได้ถ่ายทุกคนได้ถ่ายทุกคนค่ะ
กล้องโอเค ได้
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อย
อะไรหล่นหล่นไหม อะไรหล่นไหม
เดี๋ยวเดินด้านหลังเลยค่ะเดินด้านหลังเลยค่ะ เอ๊ะมาที่เก๊ค่ะอยากเดินหลังด้วยกันไม่ได้หนูไม่ได้ เปิดไฟหนังเปิดแม่ได้หนังเก๊ เก๊ ออกด้านหลังเลยค่ะออกด้านหลังนะคะพยายามนะคะ กล้องนี้นะคะ ด้านหลังเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ รบกวนถ่ายให้หนูหน่อย
โอ้ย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 แตกปะเนี่ย เลี่ยงเหรอ เซ็งเลย
โอ้ยจะไปเหลือเหรอ
ใช้ใช้อะไรใช้อะไรเนี่ยใช้อะไรอยู่เนี่ย
ตัวท็อปยังไม่รอดเลย
นี่นี่อะไร
ฮะอ๋อ power bank
นี่อะไร อ๋อ
ผมไม่เกลียดพกอันใหญ่
แล้วแล้วแล้วไม่เป็นไรเลย
ฮะ
ไม่เป็นไรเลยไม่เดี้ยง
ไหน
นี่ผมเดี้ยงเลยผมเดี้ยงเลยแบบ ติ้วติ้วว่า
ไม่รู้เหรอช่วงแรกผมเดี้ยงอ่ะ
ไม่รู้ผม
ช่วงแรกผมผมเหลือหลักร้อยเอง
ไม่ได้ดูเลยเลย
ผมเหลือหลักร้อยเอง
ผมหลักพันไกลเลยหลักสี่ร้อย
มันดึงกันน่ะ
ขนาดคนไม่ไม่มีคนยังยังยังอ่อนเลย
ด้านหลังเลยค่ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มึงจะไปไหมเนี่ยไปตามเนี่ยไปตามเนี่ย น้องเปือไกลยิบหาย
ไม่รู้แต่ว่าอาจารย์น่ะน่าจะไม่ไปอาจารย์นะนะมันไกลจัด
ไม่ไปไม่จันมึงจะไปหนองปือ
คือเหรอ
ไป
น่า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 จะได้ไปอยู่เกี่ยวจริงเหรอ
ทางเปรียว ทางมันเปรียวทางมันเปรียว ถ้าเขาบอกว่าทางเปรียวไงก็ไม่ไปไง
ผมเบื่อตรงอย่างที่หารีสอร์ทยากอ่ะ
เออนั่นแหละมันเปลี่ยว
จานอยู่ต่อไหมครับ
ขับลำบากแล้วก็ลาจะกลับก็ขับลำบากผมก็ไปพนมทวนไปไปวันหนึ่งไปพนมทวนที่ว่าใกล้ พนมทวน
อ่า
ยังยังไม่ไกลแล้วก็ยัง ดูปลอดภัยกว่า พวกอะไรนะอ่า อ่าตัวอ่าที่เคยดูร้อยมันเปลี่ยวมากไปอย่างนั้นอันตราย ก็จะไประวังถ้ามันเปลี่ยวอันตรายเรา
เดี๋ยวผมผมผมจะลอง survey กลางวันก่อนถ้ามันเปลี่ยวผมก็
มันก็หลายแค่แค่ร้อยกิโลอ่ะ
มันมันห่างมันห่างเยอะเหรอ
ทางเยอะก็ทางงานมึงไปแล้วไง ทาง มันเปลี่ยวทางเปลี่ยว
วันนั้นนะผมเดินทางมาตีสองอ่างทองคนเดียวอ่ะโคตรเปลี่ยวเลย
ผมถึงบ้านตี ผมถึงบ้านตีสี่
ฮะตีสี่เลยเหรอ
เออ แม่งอ้อมสุพรรณบุรีอ้อมมามาสามพรานนะอ้อมมาสองพี่น้องอีกแม่งหมดหมดไปสองหมดไปสามร้อยบาทน้ำมันน้ำมัน
เหรอ เออ
ตอนเย็นแล้ว แล้วไปจอดที่ไหนอ่ะไปไปตอนตอนที่ไหน
ที่ไหน
ไปที่สองไปอยู่ที่ไหน
อ่างทองเหรอ
เออไปอยู่ที่ไหน กลับมาที่ไหนกลับมาที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้ เออผมจับ จี พี เอส หาเอาอะ
มาอยู่ที่ไหนมาอยู่มาที่ไหน
ผมจำไม่ค่อยได้ดิ
ไม่มามาที่เนี่ยมาที่ไหน
ฮะ
ตอนที่กลับมามาจากอ่างทองมามาที่ไหนอ่ะ
อ๋อ เอ่อ มาเส้นที่นี่แหละสะพานนี่แหละ
อ๋อโอ้โหมามาโคตรไกลเลย
ใช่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 
อ่านั่นแหละ
ค่อยๆมาผมค่อยๆมาครับ
คนเยอะนะคะเอานี่ต้นไหนคะมาขอ สงสารหนู
โอ้หลายช่องก็วุ่นวายหลายช่องเนี่ยดูเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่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  หลายช่องเขาวุ่นวายอย่างเงี้ยนะพอหลายช่อง เราแค่ช่องเดียวก็วุ่นวายแล้วนะ
ขาเป็นเกี่ยวไหม
นี่น้องต้นข้าวถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แฟนคลับ
ยกถ่ายลิเกวันนี้มาถ่ายเลยดูเป็นแสน
จริงเหรอ
โอ้ดูแล้วนะกล้องมาชัดเด้โอ้โหอะไรก็เยอะ
เขาบอกผมสู้ไม่ได้
เออเขาใช้เน็ตดาวเทียม
เหรอ ทำยังไง
พันเก้าพันเก้า หรือพันเก้าถ้ามีไม่ยกลิเกนะเขาก็เขาก็ถ่ายได้ไง เราซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าถ่ายไม่ได้ถ่ายทุกวัน เออ ถ้าเห็นมากระบี้มาเมื่อไหร่ก็เห็นนั้นแสนหนึ่งไอ้ตายบางทองมาก็ตามมาดิเพราะเรามันดังเนี่ยเขาก็ตามมาดิ ถ้าเราไม่เยอะเขาไม่มาหรอก
ได้
ขนาดผมไลฟ์อยู่อะแม่กระบี้มาเปล่าเรา บางทีเฮ้หมูมาโอ้โหผมเนี่ยกลายเป็นที่แบบถามหมดเลยเฮ้หมูมาหรือเปล่าอะไรวะกู กูไม่เคยถามเลยถามแล้วเฮียหมูแมกกาบี้ป่ะ ถ่ายไอ้นั่นก็ คุณต้นมาหรือเปล่าเขาจะรู้ได้ไงโอ้
เออดีนะเราเราได้มุมใกล้มากเลย
แล้วมันแดงแดงก็ไม่ได้ตังค์หรอก ลงต้องหกเพลง นะ ผมจะตัดก็ไม่ได้หรอกมันโดนเขาด่าว่ายกไหนก็ได้ลง ทางทองแดงต้องหกตัว แมมสี่ตัวนะแมมสี่ตัว
ครับ
เขาก็เอาแต่ว่านั่นได้อยู่ อ่าอะไรไอ้พงศ์สุได้อยู่เขา
อ่า
ได้อยู่ถ้ามันโอเคมันมันยกเลยหมดไง หรือถ้าผมจะให้เนี่ยทำคนประกวดกันคุยกัน เยอะอยู่เวลาคุยมันคนฟังเขาถ้าเป็นตีอะผมว่าทำไมคุยแล้ว เขาเขาฟังเพลงรู้เรื่องเลย โอ้ระวังระวังระวังกล้องกล้องแน่ระวัง นี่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  เออเดี๋ยวกล้องลมพังนะไม่คุ้มเลยนะ
ไม่เป็นไรผม
สี่ตัวล้มเนี่ย
เอากระเป๋าถ่วงไว้ ถ้าถ้าไม่ถ่วงล้ม
ระวังเราไม่ให้ระวังระวังระวังกล้องเดี๋ยวกล้อง เขาไม่ดูหรอกไม่รู้เรื่องเราจะโดนเอง พักที่ไหนเนี่ย พักที่ไหน ที่ไหน
จะมีบังบ้างนะครับ บางมุมก็จะชัด บางมุมก็จะบังนะครับ แต่ตอนนี้เราเราได้เห็นมุมข้างหลังแล้วแหละ
เหรออ๋อ เช่าอยู่เช่าอยู่นี่เหรอ
อยู่สองพัน สองพันสองพันสองพัน โอ้โหคนพายเยอะนะ
วันนี้เยอะพิเศษเลยแหละ
มากกว่าทับกระดาน
โอ้เยอะ
ของแท้ของแท้ ไหลหน่อย ได้แล้วได้แล้ว เอากล้องให้กล้องเอาเอากล้องมาถ่าย ให้ติ๊บให้ติ๊บอ่าอยากทำมั่งไงอยากทำมั่งไงทำทำทำมั่ง ทำไม่ถูกเลยทำไม่ถูกเลยนะ อ่า เอาไป ถ่ายเต็มด้านข้างเลยมองเห็นเลย เรามุมไม่ดีว่ะมุมกล้องไม่ดี มุมไม่ดีมุมไม่ดี เราได้ตาด้านข้างเลยมองไม่เห็นด้านหน้าเลย แล้วก็ดีอยู่ด้านหน้าเลยเป็นด้านหน้า อยู่ด้านข้าง มันใกล้จริงแต่มันได้ไม่ได้ด้านหน้าไงมันไม่เห็นหน้าเห็นนะเห็นแต่ผม นี่ผมไปผมมาเมืองกาญวันที่ยี่สิบสอง ตอนบ่ายยังมีงาน ก็จะถ่ายได้จะถ่ายทั้งวันสบายสบายมีงานเนี่ย แล้วก็ยี่สิบสองก็ไปถ่ายไอ้ยี่สิบไปถ่ายพนมทวนเนี่ย ถ้าเสี่ยงแล้วไม่เสี่ยงแล้วไม่คุ้มหรอกเราไปไม่คุ้ม น้ำมัน แต่ว่ามันก็ดีอย่างมาดูฟรีสดมันก็ดีอย่างนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันเสี่ยงกับการเดินทางที่เราไม่ชำนาญทาง แล้วอาจจะคนแถวนี้จะบอกมันเปลี่ยวเส้นเดียวมันไม่มีรถวิ่ง ผมโดนมาไล่กัดตะลุมาเปลี่ยวพวกหมาไล่กัดแม่โอ้
เตรียมหมดเลย
โดนหมาไล่กัดโอ้โหชิบหายเลย ผมเข้าสองพี่น้องอ่ะหมาไล่กัดโอ้โหแม่งดูด้วยอ่ะ ผมว่าตีสี่หมดแรงเลยผม ลงอะไรไม่ได้ง่วงนอนแล้วอ่ะจบ
มาหมดแล้วไม่ได้แล้ว
ทำไงได้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็ถ่ายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ได้ให้ขโมยก่อน
เราจะมาส่งที่นะไปถ่ายลำไยมาเนี่ย
อืม ไม่มากลับ
แล้วไปนอนที่ไหนอ่ะ
รีสอร์ทอยู่ในเมืองอยู่ในตัวอำเภอท่าม่วงเลย
อ๋อท่าม่วงเหรออ๋อจำไว้แล้วเหรอ
จองไว้แล้ว
อ๋อ โอ้โห
ไกลนะสิบแปดกิโลนะ
นั่น
ไปกลับสามหกเลยนะ แล้วมีมีเปี่ยวช่วงหนึ่ง
โอ้โหตรงไหนวะเนี่ยไม่เคยไปอยู่เลย
หนาวกูก็มาวะ แจม
ผมไม่เคยไปนอนผมเคยนอนที่ทำบุรีคืน
แจมมาแจมมาแจมมา
ยุงหามเลย
อืม โอ้ไม่ไปไปอาจารย์โน้ตโอ้ไม่ไป
โอ้โห ไอ้เขาบอกเขื่อนไม่สูงไหมเหรอ
อะไรนะครับ
เขื่อนไม่สูงไหมเขื่อนไม่สูง
เนินไม่สูงครับ
แต่ว่าเราไป
มันเป็นทางเรียบตลอดนอกจากสังขะ
กิโลกิโล จากตัวเมืองกิโล
จากนี่ประมาณร้อยสองร้อย
สองร้อยโลคุยนะสองร้อยในมอเตอร์ไซค์ไปตายอะ ถ้าร้อยโลเพราะว่าเนี่ยตอนแรกก็ดูร้อยโลขับไปมันไม่เลยกว่าร้อยอ่ะ ไม่ไกลมันอ้อมไปอ้อมมามันก็ไกลแล้วอ่ะ จากวันยี่สิบกิโลพอถึงเนี้ยอ๋อยี่สิบห้ากิโลเนี้ยมันบวกอยู่เรื่อยๆไง ตกลงมันไม่ไม่ตรงตามที่เราเห็นนะ ใช่ไหมบอกร้อยโลไปจริงได้สองโลสองร้อยโล
อ่าอ่าใช่ เครื่องเครื่องผมถ่ายอะไรไม่ได้แล้วน็อกไปแล้ว น็อก ร้อนจัด
ใช่ใช่ใช่ครับมีบางเครื่องมันร้อนจัดมันนั่นเลย
ได้มุมไม่สวยอะ
นะ
ยังไม่ได้เลย เนี่ยรอเนี่ยรอนะรัดคิวคนนึง
โอเคลำไยมาแล้วเมื่อกี้ให้ที่มาแล้ว
เอามาไอ้แป๊ะอย่าเพิ่งให้ผู้ใหญ่ก่อน
เอาแถวนี้
เออ ต้องมา มาตั้งนานแล้วรอเองอยู่เนี่ย อ้าว
กี่แถวเนี่ย หมดยัง หมดยังวะเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายมั่ง โอ้ยังไม่หมดเลยยาวๆ ทางไหนวะทางนี้วะทางนี้อะ
อาจารย์นี่ขยันขับรถมากเลย
ฮะนี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ผมประสบการณ์ตามหมอลำมาก่อนไง
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เราไปไม่ได้นะ
ผีผือก็เจอหมดแล้ว โคตรน่ากลัวเลย เคยเคยไปตามอุ้งอิงมา ใช่
เนี่ยทั้งนั้นแหละทั้งนั้นแหละทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
อีสานอ่ะ โหแม่งเยอะชิบหาย ขี่ตีหนึ่งตีสองโอ้โหแม่งเจอไอ้เอ้ย แดนดินแดนนั้นสุดยอดอะ ไปไหนแล้ว
ฮะอ้าวเสร็จแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ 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 ไหนต้นข้าวต้นข้าวอยู่ไหน ไหน ต้นข้าวอยู่ไหน รู้เหรอ แล้วต้นข้าวมาอยู่ไหนต้นข้าวอยู่ไหน ต้นข้าวอยู่ไหนต้นข้าว นี่เขาอยู่นี่เขามานี่เขามานี่ เขามาหามาหาลำไยนี่แหละนะ รู้สึกจะมาหาลำไยเนี่ยนี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวโทษนะโทษนะโทษโทษโทษนิดนึงอ๋อนี่ โทษนะโทษนะ ขอขอนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ เอฟ ซี เขารออยู่ไงถ่ายรูปแล้วคันนี้คือว่าเมื่อกี้หนูถามเขาเขาบอกว่า รอแป๊บ
Name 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 ปิโป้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  name ปิโป้ name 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 ปิโป้ไอ้ต้องทำ เออ ทางที่สว่างทางที่สว่างหน่อย อ่าหลวงพ่อเหรอหลวงพ่อ
โทษนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวรอ
เราก็รู้จักกันเราก็เรารู้จักต้นข้าว
เออครับผมครับผมรู้จักครับเดี๋ยวขออนุญาตฝั่งนู้นนะครับ
เราก็รู้จักการแล้วก็ เออ
เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ จะได้เหมือนเหมือนกันทุกคนนะครับ
เนมจ้าเนมไปไปนะครับ ไม่เจอนานเลยอ่ะเลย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 ไม่พอเนี่ย ไม่เจอนานเลย คิดถึงคิดถึง เออ
เดี๋ยวถอยหลังให้หน่อยนะครับ
ไม่เห็นใครเลยนะ แต่หัวไอ้คนน่ะถ่ายไงแล้ว เขาถ่ายก็ได้แล้วถ่ายไม่ได้แล้ว เขาถ่ายยากอะห้ามถ่ายเลย เออถ่ายได้ไงวะ คนถ่ายได้แล้วถ่ายไม่ได้ ไม่แล้วถ่ายแค่พวกข้างเนี้ย
ย่าอยู่นู่นย่าอยู่นู่น
ก้าวขึ้นเวทีเลยใส่เกียร์ ไปเอามาเลย